ว่าบักวัฒนา
อืม
คันมันเอิ้นเฮายามใดนี่หลวงตาอยู่ใกล้ๆกันน่ะ
อืม บัดนี้
มันอยู่ไสล่ะยายว่าซั่นน่ะ
บัดนี้เห็นบ่นี่อ่านพออ่านได้บ่ บ่มีเงินเอาอ่าน
เอา
ปั้นพญานาคนี่ไหมนาคปกนี่นาคปกนี่
ฮะ
ปั้นพญานาคขึ้นเทิงๆนี่
อยู่ไส
นี่เทิงศีรษะเทิงศาลา
ฮะ
พระอาจารย์เพิ่นสิปั้นพระนาคปก นี่ปั้นพญานาค นี่แล้วก็ผ้าเอาเลขมาสร้างแน่ อ่านได้บ่อ่านได้บ่เนี่ยอ่านได้
เพิ่นสร้างของบน
นี่เพิ่นจะเอาขึ้นนี่นี่แม่นี่หลังคา
อยู่ไส
นี่เพิ่นจะเอาขึ้นนี่
อยู่ต้นหยัง
นี่เทิงนั่น เทิงหลังคาแม่เห็นบ่หั่นน่ะเพิ่นสิเฮ็ดพระนาคปกนี่นะ พระ
อยู่ไส
นาคปก นี่เพิ่นสิปั้น
เจ้าเห็นอยู่ติล่ะนี่
พระอาจารย์
ฮะ
เพิ่นสิพาปั้น
ฮะ
พระอาจารย์เพิ่นพาปั้น พระอาจารย์นั่นนะ
เพิ่นนั่น
เออ เพิ่นก็เลยบอกให้อีแม่พาขอเลขนี่พาเอาเลขมาสร้าง
ฉันบอกว่ามาเลข
เออ
มาสั่ง
แม่นให้อีแม่พาเอาเลขสร้างแน่
เออว่าเพิ่นนี่ฮอดบอกเซา
แม่พาเอาตัวแม่พาลูกเอาในสิได้เฮ็ดพระนาคปกจังซี้ นี่เทิงศาลานี่เทิงนี่เพิ่นเฮ็ดไว้นี่ เพิ่นสิเฮ็ดจังซี่ เอาแม่น้อย
ว่าเพิ่น
อือ
เหลียใจผู้แม่ เพิ่นทำบุญให้เราแม่ให้
อ่ะ
ให้หยังอะ มันเฮ็ดดีคักบ่เคยเห็นพระตายเพิ่นมาเฮ็ดให้ดีเป็นนี่
อืม
อยากให้เราเป็นโตคนมานั่งเบิ่งมา
อ๋อ
ภูมิใจ
เออ
คนเฮาเนาะ
ค่ะ
เสียใจก็ให้
อ่า
ดีใจก็ให้มันมาสะอ่อนอยากให้เจ้าโตมาเห็นว่าเรามักนั่น
แม่ อืม อืม
แต่เราบ่ทันตายนี่เขาลำเขาฟ้อนอยู่ไสเราก็อยากไปเบิ่งลำมักนั่น
อืม อืม
คนก็หลายพอสมควรได้เงินกันได้หลายพอสมควรกันเนี่ยเทลาว
อืม
เอาผ้าไก่ผ้าหยังโบซาผ้าไก่ผ้าหยังมา เวียนอ้อม อันล่างเราเวียนเรา
เออในสุดเขาบ่มีบ่ล่ะ
โอ้ยบ้านนี้ก็เป็น มา แค่ได้สองหน่วย
อืม
จากเคียงกินเคียงยาเป็นหมากไม้หมากไหลยังไม่หมด
อืม
บ้านนี้เป็นทูบเป็นหยังจุดจุดจุดอ้อมเทียนด้วยกันบ้านนี้จังว่านั่นน่ะ จังพวกนางฟ้อน
อืม
บ่แม่นนางลำเลยนางฟ้อน
ค่ะ
นางฟ้อนไม่ต้องพูดใหญ่ๆ
อืม
แขนก็กันมาลำมา
อืม
เราเห็นไปแพไปส้มนี่ส้มฟ้อนส้มนี่
ฮะ ซุมไหนบ่ทันได้เห็น
ฉันว่าก็เห็นแต่เสียเนาะ
อืม
บัดทำบุญหาเรา
อืม
ต้องแต่งไง
อืม
ต้มหู
ค่ะ
บาดนี้สุดกับนุ่งสีเดียวกันเบิด
อืม
บาดนี้อายุข้อกับยังคือกับมาลำ น้ำแกนน้ำมันผ่าเวียงกันเดียวกัน
อ่ะ
โอ้ยเขาจะฟ้อน
อืม
ฟ้อนอ้อมโอ้สวอนให้แล้วน้ำตาออกสวอนอยากเจ้าโตแล้วมาเห็นโอ
อืม อ้
ยืภูมิใจกันต่อไป
ม เออภูมิใจ
มันก็เห็น
อืม บัดนี้ลูกสิถามได้บัดนี้ ชุดขาวนี่ชุดขาวมีหลายบ่คัน
นะ
ชุดขาวนี่จังซี่จังซี่มีหลายบ่คันนั้นลูกสิเอามาถวาย
โอ้ยแต่ว่าบ่ใครนุ่งขาวน้อยเที่ยนุ่งสิ้นผ้าถุง
อืม อืมอืม อืม
คือว่าเฮาทำงาน
อืม
มันสกปรก
อืม
นั่นก็นุ่งสีธรรมดาเฮาน่ะ
อืม
เฮานุ่งอัน ทำงาน
ค่ะ
ผ้าถุง
ค่ะ
ขาวว่าใครนุ่งบางครั้ง
อืมอืม
มันเปลี่ยน
อืม
เฮาเฮ็ดงาน
อืม
มีเมื่อวานนี่กับมื้อนี่บ่เฮ็ดงาน
อืม
อันจำมันน่ะกวดบ่ฮอดพุ่นแล้ว
อืม
กวดบ่ฮอดพุ่นมันฮอดกดโปม
อืม
มันใบไม้หล่นไหมมันกำลังหล่น
อืม
บ่ทันเตียงกินพุ่นกวดเดี๋ยวก็สิ
อ่ะ
3 มื้อ 4 มื้อขึ้นหลังนั่นเลี้ยวไปแปดเด้อตด
อืม อืม
บ่มีใบไม้
อ่ะ
มันก็หล่นไหมแม่มากวด2 มื้อ
อืม บัดนี้
มันหกคัก
บัดนี้ใจดีไปใจดีแล้วบ่บัดนี้น่ะ
ฮะ ฮะ
ใจดีไปพาลูกพาหลานเอาเลขได้บ่
เดี๋ยวนี้ใจดีไป
เออ
ดีเป็นบางครั้ง
อืมเอาพาลูกพาหลานสร้างเด้อบัดนี้เด้อ
ก็จังว่าให้หมู่น่ะหมู่มาหาจะมาคุ้มตลอดเอาขันขึ้น
อืม อืมอืมให้ว่าตายขึ้นว่าเท่าไปตายขึ้นเทื่อนึง
บ่มันนอนหลับดิ
อ๋อ
บ่มันนอนหลับดิฉันนั่งอยู่ดิ
นั่งบ่อ๋อ
ตอนนั้นต้องตาว่าท่านตายเนาะ
อืม
แล้วเขาไปเล่นน้ำปูหลอดในวัด
อืมอืม
วัดอันนั้น
อืม
วัดข้างใน
อืม
ไปแม่ก็นั่ง
อืม
อยู่จังนั่งแล้วพระกระตู
อืมอืม
หลับใน
ค่ะ
ไปเลย
อืม
ฝันไปพุ่นมา
อืม
เขาว่าเจ้าของตายเกิน
อืม
ฝัน ก็ยังไปอยู่น้ำลูกกุดน้ำปูหลอด
อืม
แม้แต่ส้มตายอยู่ทั้งบ้านคน
อืม
เขาแห่ตึ้ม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 มือบังกอแห้ง
อืม
แห่กันมา
ค่ะ
ผู้นางออกก้อนหนึ่ง บ่นั่นบ่หัวละล้าน
ค่ะ
หัวละล้านผู้ใส่หัวละล้านแต่ว่าส้มนั่น
อืม
หลาย
อืม
ไปตึมตึมไปจอดอยู่
อืม
หน้าบันไดปูหลอด
อืม
มาส่องไว้หัน
อืม
บ้านนี้แม่ว่า นั่นอยู่ทางอยู่กุดน้ำปูหลอดปูหลอดเนี่ยยางออกมา
อืม
อันในฝันนั่นนั่งฝันนั่น
ค่ะ
ตายขึ้น
นั่งฝัน
มันยังแม่นยังมาเลย เพิ่นเลยว่าเขาสิมาจับแขนแม่แล้วผู้หนุ่มหัวหน้ามัน
อืม
หัวละล้าน
อืม
อัน เพิ่นนั่นละว่าซั่นแม่ว่า สิมาแห่เอาแห่จังไดเลย เขาเลยบอกว่าพวกซุ่มเขามาแห่น่ะ
อืม
สิมาเอาเพิ่นนี่เมีย
อืม
สิมาจับเอาแขนแม่
อืม
สิจูงเอา เอ้าสิเอาไปจังไดว่า
อืม
ไปบ่ได้กันคนผู้นี้ให้ไปบ่ได้หนีเดี๋ยวนี้กันบ่หนีละตายโป้หลอดถือมีดออกมา
อืม
ย่างใส่
ค่ะ
แล่นตาที่ตาล้านแตกกันไปเลย
ค่ะ
บาดนี้แม่สะเดิดเลย
อืม
หูเมียสะเดิดขึ้น
อืม
เมื่อนตาขึ้นตาย
อืม
คันเห็นตาตาสวงออกมาตาเหิงแล้วอยู่น้ำโปหลอด
อืม ค่ะ
มานั่งเฝ้าแม่
อืม
เอา หูบ่ได้ว่าเห็นหยังอ่ะ
อืม
ดับ
อืม
เลยหูดับ
อืม
เขาเอาเข้าไป
ดับกับหม่องเลย
คันว่ามันโป้หลอดดับอยู่เท่าเดียวนี่
โอ้
หูเมียขึ้นหูดับ
อืมอืม
คันว่ามันโป้หลอดเอาไว้สิ แล้ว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 
อืมอืม ตายขึ้นดับกับหม่อง คลิปที่สี่คลิปที่สี่
นั่นล่ะมันมาแบบนั้นตายขึ้น
อืม อืม
แล้วว่าหูดับย้อนตายขึ้น
จะสิฟังเอาหลายนะคือสิตัดออกสิตัดช่วงหลังออก
นั่งตายวางแต่รถไป แม่เป็นยังว่าเรา
อืม
ฝันแล้วตาว่าซั่น
อืม
คนตายนี่มันฝันคืองาบงาบมีเห็นคนตาย
อืม
บัดนั้นแต่มันฝันไปตัวสันตาว่า
อืม
ก็สิแม่นตัวว่าซั่น
อืม
ฉันออกมาเห็นแต่แม่นั่งสงบเลยอยู่แล้ว
อืม
หูแม่วันนี้นี่ตาว่า
อืม
โอ้ยสั่งว่าแต่มัน
อืม
คนตายมันดับหูดับตัวตายขึ้น
อืม
แล้วว่า นั่งตายตาแม่
อืม
เขาควรแม่ คันว่ามันโป้หลอดเอาแม่ไว้นี่แล้วแล้วแม่เนี่ยโอ
อืม้
ยจังว่าฉันเห็นแม่เป็นงาบๆก็เมื่อยนั่งอยู่เลย
อืม
บ่เป็นอย่างแล้ว หูดับ
อืม
ตายขึ้นหูดับ
อืม เป็นจั่งซั้นเด้แม่
แบบพ่อแม่บ้านต้อนเนี่ย
อืม
เขาแม่บ้านต้อน
ตอนไหนตอนเหนือบ่มันตอนเหนือดงสะพังนี่บ่
บ่เขา บ้านต้อนทั้งนี้ไหม
ตอนทางบึงกาฬ
ทั้ง โอ้ยบ้านต้อน บ้านต้อนว่าบ้านต้อนนี่ดิบ้านต้อนนี่อย่างอยู่ทั้ง
ตอน
เพิ่น
อืม
บ้านต้อนนี่ยังเขาซื้อไปมัน
อืม
อันนั้นเท่านั้น ตายขึ้นน่ะเท่านั้นไปเรียนวิชาเท่าแม่น่ะ
อืม ค่ะ อืม
ว่า สิตายเราหกจัก บอกลูกบอกผัวว่า
อืม
ไปหาเพิ่นได้ไปดูหม้อน้ำเพิ่นมันดัง
ค่ะ อืม
นั่นก็ได้
อืม
อัน เราเลยเว้าเรื่องเป็นไปฟัง
อืม
เราว่าเราตายไป
อืม
7 มื้อ
อืม
ไปเรียนวิชา
อืม
ดูหมอ
ค่ะ อืม
เทวดาบอกไปเอาคนที่สอนวิชาให้
อืม
เลยสั่งลูกสั่งผัวว่า คันเกิน7 มื้อจังเอาข่อยไปเผาเด้อเฒ่า
อืม
เขาจะมาข่อยไปเรียนวิชา ดูหมอ บอกผัว
อืม ค่ะ
คันเกิน7 มื้อจังเอาข่อยไปเผาคันว่าถึง7 มื้อเจ้าข่อยไปข่อยว่าท่านตายข่อยไปเรียนวิชาโอ้ย บัดทอดถึง7 มื้อเราขึ้นมา
อืม
นอนน้องสระวะ
อืม
คนมันกินมาทานบ่ได้เงินหน่อยแล้ววะ
อ่ะ
บาดนี่ บ้านใต้ไฟเนี่ยก็ไปดูหม้อน้ำเท่าหม้อแม่ก็ได้เงินก็ไปเอาละเดี๋ยวคิ้วอีหลีน่ะ
เออ คิวบ่ยาย คิว
หม้อเทวดาเนาะ
โอ
ไปเรีย้นวิชาเนาะ
มอเทวดา
7 มื้อไป
อืม ค่ะ
ตาย คนก็ว่าให้อยู่ ว่าให้ผัวเราว่า
อืม
มันบ่กันปานนั้นมันจะบ่เหม็นเดี๋ยวว่าซั่น
ฟังไว้ฟังตาย
แล้วก็นอก3 มื้อ 4 มื้อมันก็พามันตัว
บ่เกิน 7 มื้ออย่าเผา
อันนี้ ตาย7 มื้อไปจังเสียเป่า มันก็จะบ่เหม็นสิบ่เหม็นเพิ่นรักษาอยู่ว่าซั่นเพิ่นมาเอาว่าซั่น
คลิปนี้แหละคลิปนี้แหละสิเปลี่ยน อืม อืมจ้ะ
แล้วว่าผี
โอ
เทวดามาเอาไปเรียนวิชาไปดูหมอ
้ ให้ว่าห้องหม้อเทวดา
เอ้ย
โอ้คนค่อยแม่นปานนั้นมันบ่ยาย
ดังเติบเราขึ้นมาดูหมอให้ก่อน
อืม
ดอกไม้คู่เดียวสั่นละเราดูเลย
ดอกไม้คู่เดียว
ดอกไม้คู่เดียวเท่านี่ทำแม่นี่
โอ้จ้ะ
เดี๋ยวนี้ตายเยอะแล้ว
อืม
มันโดนแล้วหลายปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันได้ของดีบรรเทาแล้วก็ได้
อืม
ว่ามันแนว
อืม <laughs>
นะ
อืม คือว่ามีเกต อืม
คิดว่า มาขันมันเจ็ดว่ามันเจ็ดเรียก78
78เนาะแม่เนาะอืมจังซี่บ่แม่จังซี่บ่
มักจังซั่น
โอ้มักจังซี่เนาะ
มัก
เจ็ดอืมมัก78เนาะ อืม บ่มีสามโตวะบ่มีอีกโตหนึ่งบ่
จักแล้วคิดมัก
<laughs> คิดมักเนาะแม่เนาะอืม
78แม่หันมาให้
78 อ่ะ ตัวนี้นะคะเด้อคุณแม่เพิ่นมักตัวนี้
78
อืม
จ้ะ
เป็นบ่สุ
เห็นจ้ะ
อืม
เขียนเส้นนี้ก็ได้แม่
อืม
อายุไปนำ78
อืม จ้ะ โอเค
คันว่าเพิ่นสติเที่ยงน่ะ นั่งเอาน้ำพ่นปอกฤาษีนี่เลย บ่ได้เป่าไก่
บ่ได้ไปเอาไก่แม่นบ่แม่
คันว่าเพิ่นสติเที่ยง บ่เป็นจังซี่เพิ่นพาพระมาต้อง แต่ตะกี้ว่าสิไปเอาเพิ่นว่าเลขอยู่หันมันคิ้วว่ายุบตะปูของเพิ่นน่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่ามันคิ้วแม่ใจก็บ่บอกไปเอาบ้านนี่ผู้ใดก็บอก แต่ว่าไทบ้านเพิ่นบ่ให้เอา หลวงตาไปก็ขึ้นมาซื่อ
ไทบ้านเพิ่นแพง
ๆหลวงตาแต่เราว่าท่านตายไปเพิ่นสิเราไปเอาไปนอนอยู่เพิ่นก็บ่ให้เอาไล่หนี เพิ่นว่าย่านมันโด่งดังย่านมันเดือดร้อนบ้านเพิ่นเพิ่นบ่ให้มันต้อน
โอ้โอ้
คันว่าเพิ่นบ่แม่นบ่นั่นก็ตาม ไม้แค้นต้นใหญ่ๆนี่
ไม้แค้น
มีผีเด้อคิ้วพร้อม
โอ้ไม้แค้น โอ้ไม้แค้น
ไม้แค้น
คันลูกเห็นต้นแค้นแม่พาไปเอาบ่
ไม้แค้นเลขอยู่นำไม้แค้นคิ้ว
คิ้ว
เคยหาเอา นักสะดำหาเอา
ค่ะ แต่ว่าไม้แค้นนี่คิ้วแม่นบ่แม่
คิ้วคิ้วไม้แค้น
คิ้ว